สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ยามเช้าค่ะเพื่อนๆพี่ๆขานี่ค่ะ ทักทายด้วยปลานะคะเพื่อนๆทักทายด้วยปลา อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาขาวค่ะ ปลาสร้อยค่ะเพื่อนๆพี่ๆขานี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆด้วยปลาสร้อยค่ะ
แล้วก็มา
โอ้ไปเอาไอ้แฝกไปใส่ แฝกไปใส่ปนกี้ต่อย
<laughs>
ค่อยจะดีบอกลุงก่อนนะ
ที่โน่นไม่มีแต่ที่โน่นมีแต่
ไม่ค่อยจะดี
อีนี่จับหมู
ไม่สบายด้วยนั่น
จับหมู
ไป
ตัวน้อย ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ
แล้วก่อนนึกเดี๋ยวอ่ะ
นี่ก็มาคัดปลากันค่ะเพื่อนๆพี่ๆขานี่ค่ะ คัดปลากันค่ะ นี่ปลานี่นะคะ ที่เขาเอาไปย่างค่ะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ
ไปย่างไปต้ม
เขาเอาไปย่าง
ไปปิ้งได้งานทอด
ได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆนี่ก็มาคัดปลากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
อืม
เต็มแล้ว
ทักทายเพื่อนๆยามเช้านะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆปลาขาว
ไปเขาเก็บของ
ทอดตักหัวทอดพันน้ำปลาเนี่ย
ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ
พูดดังเลย
พบกับตะเลิงยามเช้านะครับ
นี่ค่ะ พบกับปู่เริงยามเช้า
ตะเลิง พบกับสวัสดีตะเลิงยามเช้า
สวัสดียามเช้าค่ะปู่เริง
ยายสิทธิ์ด้วยครับ
อันนี้ นี่ตัวใหญ่เลยค่ะ อันนี้คัดเลือกไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนอันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ
มีพนักงานคัดฟ้าบ่
มีอันนี้
พนักงานเยอะแยะแล้วหัวดำหัวขาวทั้งคู่หมด
โรงงานคัดปลา
พนักงานทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ
โรงงานคัดปลา
พนักงานทั้งนั้นเลยค่ะ
มีก็คนหนุ่มๆทั้งนั้น
มีแต่คนหนุ่มทั้งนั้นเลย
บอยบอย
โอ้ย
เอากระมังมาใหม่แล้ว
ดูเขามังค้าตายนั่นนะ
เทใส่ตะกร้า
เดี๋ยวแต่ตะกร้าดิ
เทใส่ตะกร้านะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนคนไหนว่างๆก็มาช่วยคัดปลากันได้นะคะเพื่อน
ปลาไปต้มผมก็เน่า
ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อยพุกเอานี่นี่ กลัวทิ้งไว้ก็พี่มันกลัวมันร้องไห้
ไปไหนนะ
ไปหาอาม
ไปไหนนะไปหา
นี่ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ บรรยากาศยามเช้าคัดปลามาฝากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
อืมมาขยับมาก็มา
ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเอาไปปิ้งได้นะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยว
อืม
เป็นคันรถตัว
มีแล้ว
อืม
ไม่
<laughs> มาเป็นคันรถ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะหมด อันนี้อะไร
ถ้ามึงจะมาเอาไปปิ้ง
เขาให้เอามา
เที่ยวไปเที่ยวไป
ไม่ได้ไปนะเขาว่าจะฝากตามหลังจะใส่ซ่องตามหลังแล้วยัง
อ๋อ อันนี้เป็นปลาดุกเออปลาช่อน
ใช่ชาติเออ
ลุงลุงดง
อันนี้ปลา
กู
แดงไม่
ช่อน
ด้วยดิ
ไปกันน่ะ
ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะ
ก็เดินจะฝากคนเอง
ให้ชาติ
คะ
แล้วไม่มีคนไปกันน่ะ
ให้ชาติรับเก็บ
ฮะ
ชาติด้วยนะ
ตะกร้า
อะไร
ฮะตะกร้านี่ป่ะ
ปลาเน่าเออนี่เอาไปสิอาม
มึงโดมดูที่มันเน่าป่ะแล้ว
เออกำลังคัดปลากันอยู่
นี่ค่ะเพื่อนๆ
แต่เน่าก็ใช่
ใครอ่ะ
เติม
เอาเติมก็ไม่ไป
มึงไปถามยัง
หมด
เติมก็เติมก็อยู่
ไงไหนนู่น กระสอบข้าวนึงว่ายังไง
นี่ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ปลากันอะ ตายหมดเรื่องเลยเนาะแต่งลูกอีตอไม่มีคนไปเลยเอาเอาอีกาตัวน้อยแกจะเอาแบบแผน
กำลังนั่นปลากันน่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆยามเช้าค่ะตัวน้อยไปนู่นแล้ว
ไม่เอานะ
บรรยากาศยามเช้ามาฝากค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ได้จากตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
แต่งลูกต่อไอ้แกกะ
อันนี้ก็ได้จากตรงนี้ค่ะ
แต่งโอ้โหมันได้เงินตั้งหลายปีแล้ว
เอออยู่ไหน
ทักทายยามเช้าค่ะมาสิลูกมาสิ
โอ้โห ช่วยมันจังมั้งใช่ไหมวะ
จะไปไหนนั่น ไปหาตาอิ่วหรือไง นู่น
กวาดไปเจอปลาขยงสามไม่พอ
อ่ามานี่แล้วมาเล่นกับไอ้แม่มนี่เร็ว นี่มานั่งเล่นกับแม่มนี่เร็ว
ดัง
เขาก็คัดดูเนี่ยเหลือง
นี่ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณที่
โอ้รอกันปัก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  มันดูตะการยกคอ
ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เพื่อน